ผมพามาดูคลิปนี้นะครับ ก็จากเพจชุมชนคนสุรินทร์เขาลงเอาไว้เมื่อวานนะครับ ช่วงเย็นๆ เขาบอกว่าเนี่ยนักเรียนเขมรนะครับ คือเขาสอนกันตั้งแต่เล็ก ๆ เลยนะ นักเรียนเขมร ขีดคำว่าไทยแลนด์นะครับ แล้วก็เขียนคำว่า โจรสยาม โจรเสียมแทนนะครับ เป็นตำราเรียนของเขมร ซึ่งมันมีทุกประเทศนั่นแหละนะ ที่เขา จะใส่ในตำราเรียน จะมีแผนที่ประเทศนู้นประเทศนี้ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหน แต่ประเทศเรากับ พวกไอ้เขมรน่ะมันอยู่ใกล้กัน เขาก็เลยทำอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นภาษาเขมรนะ ในตำราเรียนเขาอะ เขาก็ขีดคำว่าไทยแลนด์ออก แล้วก็เขียนคำว่าโจรเสียมแทนนะครับ ซึ่งเขมรมันก็สอนกันตั้งแต่เล็ก ๆ นะ มีหลายคลิปนะครับ ที่เขาสอนกันตั้งแต่เล็ก ๆ สอนกันแบบนี้ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะคิดนะ ซึ่งถ้าคุณคิดไม่ได้ คุณก็จมปลักอยู่งี้แหละ ก็เหมือนควาย ชอบนอนปลักนอนตม ควายมันยังฉลาดกว่าพวกคุณอยู่นะ เนี่ยมาดูควายบ้านผมนะครับ เขาช่วยทำมาหากินช่วยครีเอเตอร์ทำมาหากินได้เงินเป็นล้านๆแล้วนะ ควายบ้านกูยังฉลาดกว่ามึงนะพวกไอ้เหม็น มาดูควายบ้านกูด้วยนะ พวกมึงเนี่ยโง่กว่าควายอีก
โอ้ย สัตว์เอ้ย